จากตรงนี้เลยนะครับ หน้านี้เลย คลิกจำนวนผู้เข้าชมวัตถุประสงค์นี้นะครับ จะนำส่งโฆษณาคนที่ชอบคลิกลิงก์วัตถุประสงค์ตรงนี้นะครับ ในส่วนวิดีโอคือคนที่ชอบดูวิดีโอเป็นประจำ Facebook จะนำส่งโฆษณาครับ ข้อความคือคนที่ชอบคลิกกดเข้าไป inbox แชทถามต่างๆครับ ก็ไม่แน่ครับ มันไม่มีความแน่นอนอะไรมากมายหรอกนะครับไอ้พวกที่ทักแชทบ่อยๆ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นลูกค้าเราครับ ก็เพิ่มโอกาสให้คนคลิกเข้าไปใน ไลน์ โอ เอ ดีกว่านะครับ เมื่อเลือกแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่าง ตรงนี้ให้ปิดทั้งสองนะครับ ไม่ต้องไปสนใจกดดำเนินการ ให้สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ ภารกิจประมาณ สิบ หัวข้อที่เราต้องทำ สามารถวัดเกรดตรงนี้ได้นะครับ และการเข้าถึงมันจะโชว์ว่าถ้าเรากำหนดสิ่งต่างๆ แล้ว การเข้าถึงจะมากน้อยต่างๆ ตรงนี้คือราคามันยังแพงอยู่นะครับ ภารกิจที่หนึ่งนะครับจำง่ายๆเลยอย่าเพิ่งไปตั้งค่าอะไรมากมาย ให้ไปที่กำหนดงบประมาณก่อนเลย คลิกตรงนี้แล้วมันจะเลื่อนให้อัตโนมัติครับ ให้เปลี่ยนจากจำนวนการคลิกลิงก์เนี่ย แนะนำให้ใช้เป็น impression หมายถึงนำส่งโฆษณา ให้บ่อยที่สุดให้กว้างและให้บ่อยนะครับสำหรับการเข้าถึงที่ไม่ซ้ำกัน คือให้เจอคนใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่าถ้าลูกค้าเราบางคนเลื่อนผ่านปุ๊บเขายังไม่อ่านอะไรเลยนะครับ ก็คือจบกันแล้วครับ ถ้าลืมเลื่อนผ่านแล้ว refresh หน้าจอคือจบกัน ดังนั้น impression เนี่ย เขาจะนำส่งโฆษณาให้บ่อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับจำนวนการคลิกลิงก์เนี่ยลองคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับนำส่งโฆษณาแนวโน้มที่คนชอบคลิกลิงก์คล้ายๆ ข้อความนั่นแหละ inbox ไอ้พวกที่ชอบกดกดเนี่ยลองคลิกลองเปลี่ยนนะตอนแรกตอนแรกตอนนี้อยู่ในจำนวนการคลิกลิงก์เนี่ยจำนวนการเข้าถึงมันเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดอย่าเพิ่งไปสนใจงบประมาณแต่ดูดูก่อนว่าเดี๋ยวมันมีความเปลี่ยนแปลงเมื่อเลือกเป็น impression นะครับ เกรดดูเกรดวัดนะครับ เข้าถึงได้ สี่หมื่นนะครับ ซึ่งเมื่อตะกี้การคลิกลิงก์เนี่ยเข้าถึงดูจำนวนการเข้าถึงได้แค่ แปดพันนะครับขั้นต่ำได้ แปดพัน เมื่อเปลี่ยนเป็น impression แล้ว คูณเข้าไปครับ ประมาณ สี่ เท่านะครับ ทีนี้เรากำหนดงบประมาณเนี่ยจำไว้ดีนะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็น impression แล้วแก้ไขงบประมาณตรงนี้ให้เป็นตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ คือถ้าต่อวันเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะ แต่ว่ามือใหม่แนะนำให้งบงบประมาณ งบไว้สักสมมุติ หนึ่งพัน นะครับ ขั้นต่ำก็คือ ห้าร้อย ตัวเลขเนี่ยขั้นต่ำคือ ห้าร้อย บาท ตรงนี้คือ หนึ่งพัน นะครับ แนะนำให้ สิบ วันหรือว่า ยี่สิบ วันได้นะ คือมันจะช้าไงครับ สิบ วันหรือ ยี่สิบ วันก็แล้วแต่นะครับ ดูคลิกคลิกบรรทัดที่สองของวันที่สิ้นสุดเนี่ยนะครับ แล้วคลิกเลื่อนเดือนให้มันเป็นเดือนปัจจุบันสังเกตง่ายๆครับ จากนั้นครับโอเค เลือกไปที่บวกบวกไปสิบก็ประมาณวันที่ยี่สิบแปด สิบเก้าไปถึงวันที่ยี่สิบแปดโอเค นี่ก็ประมาณสิบวันกะกะได้ครับ ไม่ต้องตรงเป๊ะนะครับ ภารกิจที่หนึ่งผ่านนะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมแถมให้ตรงนี้นะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมจะไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่กดก็ดีนะครับ ตรงนี้ เมื่อคลิกตัวเลือกเพิ่มเติมแล้ว ให้เช็คดูนะครับ ตรงนี้นะครับ แสดงโฆษณาเนี่ยตอนแรกมันตลอดเวลาให้แก้แบบนี้สูตรจำสูตรได้เลยนะครับ คือ ให้คลิกตรงนี้นะครับ สลับมาที่แสดงโฆษณากำหนดเองนะครับตอนแรกมันแสดงแสดงโฆษณาตลอดเวลาให้สลับมาช้อยที่สอง แล้วเลื่อนลงมาให้คลิกทุกวันเนี่ยให้เริ่มจากตรงนี้นะครับ หกโมงเช้า ติ๊กไปให้ครบทุกทุกตัวเนี่ย นะครับหกโมงเช้านะเนี่ยเริ่มจาก หกโมงเช้าติ๊กยาวลากเฟื้อยมาจนถึง เนี่ย ช่องนี้คือสี่ทุ่มนะครับเนี่ยช่องนี้คือสี่ทุ่ม อ่ะถึงห้าทุ่มเลยดีกว่านะครับ โอเคเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับ เขาบอกว่ามันจะเซฟค่าโฆษณาได้ นะครับตรงนี้หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับติ๊กติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นครับภารกิจที่สองนะครับไม่ต้องกังวลนะครับถ้ามันมี pop-up เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนแบบนี้คือมันต้องกดตรงนี้ครับคลิกตรงนี้แล้วมันจะหายไปครับปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเวลาปกติ ครับ refresh นั่นเองนะครับมี pop-up ไม่ต้องกังวลนะครับคลิกที่ pop-up มันเด้งขึ้นมาเราจะรู้ว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไร ครับมันจะนำพาเราไปแก้ ไม่ต้องตกใจนะครับมือใหม่ผมก็เคยตกใจ ต่อไปนะครับกำหนดงบประมาณเรียบร้อยแล้ว ภารกิจนี้ ให้คลิกไปที่ ครับกลุ่มเป้าหมายครับ นี่มันจะเลื่อนไปอัตโนมัติแบบนี้ ช่องแรกกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ให้เว้นว่างเลยนะครับเพราะเราไม่ได้สร้าง ครับเดี๋ยวมันซับซ้อนตรงนี้อย่าเพิ่งไปซีเรียส ให้สังเกต ตรงนี้ได้เลยนี่นะครับ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดตอนแรกมันจะไม่มีช่องอะไรเด้งขึ้นมามันจะมีแค่เนี่ยลากเมาส์มาบริเวณนี้มันจะมีรูปปากกาหรือดินสอเด้งขึ้นมาให้คลิกแก้ไขแล้วมันจะมีช่องแบบนี้ฮะ ช่องที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย ครับ เราสร้างชุดโฆษณาชุดที่หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่กำหนดเลยก็ได้นะ นะครับเราจะกำหนดแค่อายุเพศสถานที่ตั้ง นี่คือชุดที่หนึ่งบางชุดนะครับเราไม่จำเป็นต้องกำหนดปล่อยให้ Facebook มันไปแรนดอม นะครับความสนใจต่างๆให้มันแรนดอม นะเพราะเราไม่รู้ไงว่ากลุ่มเป้าหมายของเราลักษณะไหนถูกไหมครับ ถ้าเรากำหนดไปแล้วมันไม่ตรง ยิ่งแล้วใหญ่เลย นะครับ หรือ ถ้าจะกำหนดเนี่ยให้สร้างอีกหนึ่งแคมเปญเป็นแคมเปญที่สองนะครับ ชุดโฆษณาแรกอ่ะสมมุติว่าไม่กำหนดนะครับปล่อยว่างเลยนะครับปล่อยว่างกลุ่มเป้าหมายปล่อยว่างทั้งสองให้มันสุ่มทีนี้ สิ่งที่ต้องกำหนดผมแนะนำตรงนี้นะครับอายุเนี่ย ครับ ก็ สิบแปด นะ อายุหกสิบห้าเนี่ยไม่น่าจะ work นะครับเราต้อง ไล่เรียงลงมา peak สุดก็น่าจะอยู่ประมาณที่ ห้าสิบก็ไม่ไหวนะครับ ในบางธุรกิจนะครับอย่างเช่นธุรกิจที่เกี่ยวกับวัยรุ่นเล่นเกม นะ หาเงินออนไลน์ผ่านเกมประมาณนี้นะครับก็อายุสักประมาณสี่สิบแล้วกัน นะครับสิบแปดถึงสี่สิบปี จะเห็นตรงนี้นะครับแสดงการเข้าถึงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะลดลงไปบ้างไม่เป็นไรนะครับอย่าไปซีเรียสสิบแปดถึงสี่สิบ ในพื้นที่ครับ ประเทศไทยโอเค ก็ประมาณนี้ครับกำหนดแค่อายุ และพื้นที่ประเทศไทย ก็สลับไปที่กลุ่มเป้าหมายเหมือนเดิมนะครับงบประมาณกลุ่มเป้าหมาย ตอนแรกงบประมาณก่อนสลับมาที่กลุ่มเป้าหมาย เดี๋ยวจะ ครับ แนะนำถ้าสมมุติว่าเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายจะกำหนดยังไงนะครับ ตรงนี้ครับกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดต้องกำหนดตรงนี้นะครับแล้วคลิกเลือกดูครับ ข้อมูลประชากรคือพวกที่จบการศึกษานะครับการเงินเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวกรายได้ ต้องดูด้วยนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะนะครับ ไม่ใช่คนไทย ที่กดถูกใจเพจส่วนใหญ่ถูกไหมฮะเราก็ต้องพิมพ์ภาษาไทยนะครับ สโมสร อ่ะโอเค ครับสโมสรฟุตบอลเห็นไหมครับโชว์ขึ้นมาแล้วนะทีนี้ ครับ สโมสรอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะเลือกแค่ไอความสนใจก็พอนะครับเหล่านี้คือความสนใจเกี่ยวกับสโมสร ครับความความสนใจสโมสรกีฬาประมาณนี้นะครับนี่คือหัวข้อสำคัญงบประมาณกลุ่มเป้าหมายก็ต้องลองครับประมาณนี้แนะนำว่า เกี่ยวกับความสนใจเนี่ย นะครับลาลิก้าไม่น่าจะไม่น่าจะโอใช้แค่สโมสรฟุตบอลได้นะครับนี่ สักประมาณสิบตัวแล้วกันไอตัวลีกหลักๆนะครับสโมสรลีกหลักๆนะความสนใจมันก็ มีส่วนนะ นะครับ ถือว่าใกล้เคียงนะเกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลลองลองหาไอเดียนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย นะครับ เขาจะชอบอะไร มีมีมีความสนใจประมาณไหนนะครับเล่นกีฬาหรือเปล่านะครับ การทำงานเขาทำอะไรแน่นอนนะครับ หากินง่ายเลยคือสโมสรฟุตบอลความสนใจเหล่านี้คือกลุ่มเป้าหมายหลักๆเราสิงสถิตอยู่ที่นั่นแน่นอนนะครับแคมเปญที่สองในส่วนแคมเปญที่สาม สี่ก็ค่อยว่ากันตั้งสักสามก็พอมั้ง แล้วเราก็ลองรันลงไปดูว่าตัวไหนแคมเปญหนึ่ง สอง สามตัวไหนมันดีก็ทุ่มงบไปตรงนั้นนะครับแต่ว่าทดลองแค่วันละห้าสิบวันละร้อยก็โอเคนะสลับไปที่งบประมาณของเราครับ เห็นไหมครับใกล้จะจบแล้วนะครับนี่คือความสำคัญก็คือแค่กลุ่มเป้าหมายกับงบประมาณ นะครับ เนี่ยถ้ามันเตือนก็คลิกให้มัน refresh ปุ๊บหายไปแล้ว refresh เวลาปกติตรงนี้นะครับ ก็ถ้า นะครับถ้ายี่สิบวันเดี๋ยวมันไม่ ไม่ work นะผมแนะนำให้สิบวัน สิบวันเนี่ยวันละร้อยก็ถือว่าโอเคหรือว่าวันละห้าสิบบาทก็ปรับจาก หนึ่งพัน เป็นห้าร้อยก็แล้วกันก็แล้วแต่นะ ก็ถ้าสมมุติอ่ะห้าร้อยนะเพราะว่าเราทำหลายแคมเปญถูกไหมเราใช้ห้าร้อยไอตัวไอไอเกรดมันจะหายไปเท่าไหร่ดูเกรดวัดตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ห้าร้อย มันก็หายไป ต้องหายไปอยู่แล้วล่ะนะครับนี่ปุ๊บ refresh ปุ๊บเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งนะ นะครับแน่นอนเงินครึ่งหนึ่งหายไป ครับแต่อย่าลืมว่าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเนื้อหาเราดีเดี๋ยวจะสอนทำเนื้อหาครับถ้าเนื้อหาเราดีเข้าถึงได้ตั้ง เจ็ดพัน กว่านะครับนี่ มันโม้ไว้ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่าถ้าครึ่งหนึ่งที่มันโม้ไว้ สัก สามพัน เนี่ยผมคิดว่ามันก็โอเคนะ นะครับต่อให้ครึ่งหนึ่งไอ้ที่มันโม้ไว้วันละห้าสิบบาทเนี่ยนะครับ เข้าถึงได้ สามพัน ก็โหดแล้วนะครับไม่ธรรมดานะ นี่คือครับเอาเป็นว่าเอา ตัวหลักๆก็คือเลื่อนมาตรงที่สื่อเนี่ยหัวข้อสื่อนะครับ คลิกเพิ่มสื่อตรงนี้เพิ่มจากที่ไหน นะครับ ก็เพิ่มวิดีโอนะครับคลิกเพิ่มวิดีโอหมายถึงวิดีโอที่เราโพสต์ลงไปในเพจของเราอะนะครับต้องโพสต์ลงไปในเพจก่อนนะไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องหมายแจ้งเตือนนะครับเพราะว่ามันจะไม่รองรับอย่างเช่น Instagram มันไม่รองรับ มันก็เตือนแล้วว่าไอ้ความยาวคลิปวิดีโอขนาดมันไม่รองรับไม่ต้องไปสนใจนะครับให้คลิกเลือก คลิกเลือกไปเลยจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนก็เลือกได้เลย นะ สองแบบนะครับไม่แนวนอนก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่แนวตั้งไม่แนะนำนะครับแนะนำแค่สองขนาดเดี๋ยวมันก็ปรับอัตโนมัติของมันเองนะครับ หรือจะคลิกเข้าไปแก้ไขวิดีโอให้มันกลัวว่ามันจะไม่ผ่านเนี่ยคลิกเข้ามาแก้ไข วิดีโอ นะครับแล้วคลิกครอบตรงนี้นะครับ เนี่ยคลิกครอบแล้วคลิกอัตโนมัติปุ๊บ แล้วรอมันแปลงนะครับแปลงครบปุ๊บมันก็จะเป็นคลิปที่เหมาะกับการลงโฆษณา Facebook มันทำให้อัตโนมัติประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมคลิกยกเลิกดีกว่านะครับประมาณนี้ ถ้าอัปโหลด แล้วปล่อยให้เฟซโฆษณามันรันบางครั้งมันจะไม่อนุมัตินะ นะครับก็คลิกแก้ไขแล้วปรับตัวอัตโนมัติลองดูแต่จริงๆมันไม่ซีเรียสครับมันมันรันให้ผ่านอยู่แล้ว ครับ โอเค ก็ลองหาไอเดียในการทำวิดีโอนะครับ อัพเข้าไปแล้วต่อไปข้อความและลิงก์ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ข้อความและลิงก์ก็ใส่ใส่ประมาณแบบว่า ครับ เล่นเกมแล้วกันนะครับ ครับ เล่นเกมกับเฮียเล่นเกมกับเฮียครับประมาณนี้นะครับเล่นเกมกับเฮีย บอกสูตรอะไรก็ว่ากันไปแจกสูตรฟรีครับแต่หลีกเลี่ยงนะครับคำว่าแทงพนัน นะ หลีกเลี่ยงคำที่มัน ล่อแหลมเหล่านั้นนะครับ ลองลองดูครับผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่ายังไงดี ครับ เพิ่มโบนัสให้ ลดหรือว่า เล่น ถ้าเล่นคำว่าเล่นได้เนี่ยเขาจะแปลออกนะครับเราก็ใช้คำที่มันซิกแซกสั้นๆนะครับยังไงก็ได้ครับคือให้สื่อความหมายให้เขาให้รู้เรื่องบ้างนะครับเพราะว่า ข้อมูลส่วนใหญ่มันจะอยู่ในคลิปถูกไหมครับอย่าไปเสี่ยงกับคำบรรยายหรือ description ตรงนี้นะครับเฟซมันตรวจจับเจอได้ง่ายนะครับเล่นกับเฮีย สอน สอนฟรีเนี่ยประมาณนี้นะฮะมีโบนัสเออนะฮะ สั้นๆแบบนี้ได้นะครับ โอเคครับ ต้องสั้น และไม่เสี่ยงนะครับตรงนี้ห้ามเสี่ยงเด็ดขาดเล่น เล่นกับเฮียสอนฟรีมีโบนัสไม่น่าจะเสี่ยงมากนะครับตรงนี้ประมาณนี้นะครับพาดหัวเนี่ย สอนฟรีมีโบนัสเนี่ยใช้คำที่มัน ครับ ที่มันโดดเด่นนะครับยังไงเขาก็ดูคลิปอยู่ดีเขาไม่อ่านมากหรอกนะครับให้มันชัดเจน นี่โชว์ดูดูที่มันโชว์ขึ้นมายังไงเล่นฟรีมีโบนัสลิงก์นะครับในส่วนลิงก์ก็ใช้เป็นลิงก์ ไลน์ แอด ไลน์ Official ของของเรานั่นแหละนะครับ คัดลอกแล้วเอามาวาง ครับ เข้ามาในหน้า ไลน์ Official Account นะครับนี่คือ ไอ ดี ครับ จะสร้างเป็นลิงก์ ไลน์ ใส่ ไอ ดี ตรงนี้หรือว่าจะคลิกเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับแถบด้านซ้ายมือคลิกเพิ่มเพื่อนตรงนี้แล้วคัดลอกลิงก์ไปวางก็ได้เช่นกันนะครับ จะใช้สูตรสร้างลิงก์ หรือจะคัดลอกลิงก์ย่อแบบนี้เขาเรียกว่าลิงก์ย่อนะครับสั้นๆแบบนี้เอาไปวางได้นะ ครับเนี่ยวางครับ ปุ๊บ รอมัน refresh นะครับบางทีมัน วางแล้วสีแดงมันก็ยังไม่หายนะครับรอสักครู่ครับ เช็คดูว่าลิงก์มันขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าลิงก์มันขึ้นนะ นี่ครับ มันจะขึ้นกรอบแบบนี้แล้วเลือกข้อความตรงนี้ได้นะครับตอนแรกมันเขียนว่าเรียนรู้เพิ่มเติมเราเลือก action ของมันเนี่ย แล้วแต่ครับ เอาอะไรดีอะติดต่อเรา ถ้าคลิกติดต่อเราโอเคติดต่อเรา โอเคนะติดต่อเราได้นะครับ เมื่อกดปุ๊บจะกดดูเออกดตรงนี้นะครับมันก็เชื่อมไปหาเราอยู่ดีนะ แต่ถ้ากดดูวิดีโอแล้วให้เชื่อมไปอีกหน้านึงเนี่ยตรงนี้ครับ มันต้องใช้เป็น Instant Experience หรือว่า Canvas ลองลองเล่นได้นะครับเข้าไปตั้งค่าเสร็จ ผมผมไม่พูดถึงเรื่องนี้นะมันซับซ้อนเกินนะครับเอาแค่นี้พอครับ แค่ให้มีสื่อ มีลิงก์มีปุ่มกดเมื่อเขากดอยากจะติดต่อเราเนี่ยสอนฟรีมีโบนัสเนี่ยเขาก็จะกดเข้ามาครับไอคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะบรรยายบอกว่าเออไอเล่นเกมแล้วได้เงินอะไรประมาณนี้นะโอเคครับ นะครับ ข้อความสื่อสื่อและข้อความลิงก์ผ่านนะครับไอ้พวกภาษาการติดตามไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ต้องตั้งค่า ครับไล่เรียงการภารกิจของเราครับแค่นี้ครับ เมื่อจบแล้วก็เลื่อนลงไปบรรทัดสุดท้ายแล้วคลิกยืนยันนะครับ ตรวจสอบถ้ายังไม่กรอก บัตร นะครับ ไม่ยังไม่กรอกบัตรเนี่ยก็ทำการกรอกแบบฟอร์มครับถ้าเป็นบัตรเดบิตให้ไปยืนยันที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ หรือว่าแจ้งให้เจ้าหน้าที่ธนาคารในห้างเนี่ยบอกว่าช่วยอนุญาตบัตรเดบิตให้จ่ายเงินออนไลน์ช่วยหน่อยนะครับ เขาก็จะอนุญาตเสร็จ กรอก เลขต่างๆ รหัสความปลอดภัยต่างๆในบัตรเรียบร้อยแล้ว กดยืนยันกรอกบัตรเรียบร้อยมันจะหักเงินเราสี่สิบบาทแล้วโอนคืนให้แสดงว่ามันเช็คว่าเออผ่านถ้ามีการโอนเข้าโอนออกแสดงว่า Facebook ผ่านรอเช็คดูแจ้งเตือนนะครับ มันจะบอกว่าโฆษณาของคุณอนุมัติหรือไม่อนุมัติถ้าไม่อนุมัติต้องมาดูว่ามันผิดกฎอะไรนะครับ ก็มีไม่มากครับ มาดูที่ไอ้ตรงนี้ สื่อนะครับไอ้ที่เหตุผลที่จะไม่อนุมัติคือ คลิปวิดีโออาจมีปัญหาเรื่องความคมชัดเสียงซ่าเสียงแทรก ครับคุณภาพไม่ดีมันก็ไม่ผ่านนะครับบางครั้งหรือว่ามีถ้อยคำหรือว่ามีรูปภาพที่มันส่อ นะครับเล่นเกมชกมวยประมาณนี้ห้ามนะครับห้ามเกมที่มีความรุนแรงต่างๆมันจะไม่ผ่านนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ มีภาพโป๊เปลือยต่างๆก็จะไม่ผ่านนะ ข้อความและลิงก์ก็สำคัญนะครับที่จะไม่ผ่านอาจจะเกี่ยวกับข้อความตรงนี้ก็แก้ใหม่นะครับ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้ครับ แล้วหวังว่าจะผ่านนะครับกับการอนุมัติโฆษณาครับถ้าผ่านแล้ว นะครับ ผ่านแล้วให้เข้ามาเช็คตรงนี้นะครับตัวจัดการโฆษณาเนี่ยนะครับ ครับ เมื่อโฆษณาผ่านแล้วนะครับคลิกบริเวณนี้ ครับมันก็จะโชว์แบบนี้ใช้ไปกี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอะไรต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับจบเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ